ข่าวดึกกันทุกคน ช่องหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดล้านแตกอีกแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคน หนึ่ง วัน หนึ่ง ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปวิดีโอที่บอสโจยมนินเนี่ยถ่ายกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งและก็พี่แอดดี้ครับ เรียกได้ว่า โอ้โห ตอนนี้นะครับฮอตสุดๆสำหรับแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับ ไม่ว่าบอสโจจะถ่ายคอนเทนต์ไหน หรือว่าจะลงคลิปไหนไปครับ แฟนๆเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆครับทุกคน ยิ่งถ่ายกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่าแต่ละคลิปก็คือทะลุแสนทะลุล้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบอสโจยมนินทร์ครับได้มีการโพสต์ครับทุกคน สอง คลิปด้วยกันเมื่อเช้านะครับทุกคนก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายกับพี่แอดดี้ตลกในทีมนะครับและถ่ายกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย คลิปแรกครับทุกคนจะเป็นคลิปเรียกรถโรงพยาบาลมารอเลยนะครับตอนนี้ทะลุหนึ่งล้านสองแสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นคลิปที่พ่อลูกเนี่ยครับทุกคนเขาได้มีการแบบว่าถ่ายด้วยการหยอกกันนะครับนะโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยท้าชนพ่อโจกันเลยทีเดียว และอีกหนึ่งคลิปนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่พ่อโจเนี่ยทานข้าวกับพี่พี่แอดดี้เนาะพี่แอดดี้เนี่ยก็คือแบบเป็นตลกในทีมครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าทะลุหนึ่งล้านสี่แสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเจ้าพ่อโซเชียลของจริงครับทุกคนเขารู้จักทำคอนเทนต์ คือมันเป็นคอนเทนต์ที่ธรรมชาติ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ไม่กี่วินาที แต่ทำไมคนถึงไปดูบอสโจยมนินทร์ครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยครับ คนเนี่ยดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นหน้าบอสโจเนี่ยก็คือมันคือความสุขแล้วอ่ะ มันคือแต่มันมีแต่ความเขาเรียกว่าอะไรม่วนไปหน้าครับทุกคนไม่มีคำว่าซีเรียสนะครับสำหรับโลโก้ของบอสโจยมนินทร์กับการทำคอนเทนต์นะครับนี่ก็เลยแบบว่าทำให้คนเนี่ยอยากจะเข้าไปดูครับทุกคน ยิ่งถ่ายกับพี่ๆตลกในทีม หรือถ่ายกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยยิ่งทำให้คนอยากจะดูมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วอิมข่าวกระแสเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแฟนคลับหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับทุกคนเราจะดูทุกคลิป แล้วก็เรารู้สึกว่ามันน่าติดตามครับทุกคน เพราะว่าไม่ว่าบอสโจจะทำคลิปไหนออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเรียวแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับโอ้โหดีใจด้วยจริงๆครับเพจนี้ปังมากๆและยิ่งถ่าย tie-in สินค้ากับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าบอสโจเขาคิดได้ยังไงอะไรเงี้ยครับทุกคนบางทีเราก็ยังอึ้งนะกับคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่ขายสินค้าแต่มันขายแบบโป้งๆไม่ได้บอสโจก็จะแบบยกขึ้นมาดื่มครับทุกคนอย่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินปาดไปแล้วก็ชนพ่อโจทำให้ไม่ได้ดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนั้นก็คือคือกลั่นออกมาจากไอเดียของบอสโจยมนินทร์แล้วก็ทีมงานนะครับจนทำให้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยคนนึกถึงแล้วก็อยากทานตาม ทุกคนลองไปอ่านคอมเมนต์นะครับ บางคนก็บอกว่าผมซื้อมาแล้ว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คือกินทุกวันเป็นประจำเลย พอได้ดูคลิปนี้แล้วทำให้ต้องซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทันที นี่คือการขายสินค้าแบบไม่ต้องเปล่าประกาศว่าฉันกำลังกินนะครับ ยกดื่มธรรมดาไปเนี่ยมันก็ธรรมดาไปครับทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบว่าโอ้โหเป็นเขาเรียกว่า เจ้าพ่อคอนเทนต์ของแท้เนาะสำหรับบอสโจยมนินทร์นะแล้วก็เป็นเจ้าพ่อโซเชียลของแท้นั่นเองครับทุกคนนะสุดยอดมากๆและตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อเอกเนี่ยกำลังซึมซับบอสโจจริงๆถ้าทุกคนไปติดตามทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับเชื่อว่าบอสโจเนี่ยมีถ่ายทอดวิชาให้หลังไมค์แน่นอนนะครับคือพอลูกเขากลับบ้านไปเขาเป็นแบบโอ้โหนิวพ่อเอกนิวอุ๋งอิ๋งเลยอ่ะมีการถ่ายคอนเทนต์ใส่ชุดวิศวกรครับทุกคนเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆก็คือการถ่ายคอนเทนต์นั่นแหละทุกคนนี่คือมาจากบอสโจแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยทุกคนครับเขาเรียกว่าผู้บริหารที่ ผู้บริหารที่เก่งนะครับลูกทีมก็จะเก่งไปด้วยผู้บริหารที่เร็วผู้บริหารที่ เป็นสายคอนเทนต์อ่ะลูกน้องหรือว่าลูกทีมก็จะเป็นสายคอนเทนต์ไปด้วยทุกคนทุกๆตำแหน่งครับที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่ภายใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็จะถ่ายคอนเทนต์อย่างน้องเงาะพี่ยาวเป็นตาเบิงพี่แอดดี้คือทุกๆคนเลยอ่ะที่อยู่ใกล้ๆบอสโจอ่ะพี่นิกกี้นะครับก็จะเป็นแบบสายคอนเทนต์กันไปหมดเลยครับทุกคนเนี่ยคือคือสิ่งที่เขาซึมซับมาเพราะว่าหัวหน้าเขาเป็นแบบนี้นะครับเนาะปังมากๆครับแล้วก็ทะลุล้านหลายคลิปมากๆนะครับอิมก็มีโอกาสเข้าไปดูครับทุกคนสำหรับแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จแล้วอิมก็เป็น แฟนตัวยงแล้วด้วยนะทุกคนคือเราเข้าไปดูแล้วเรามีความสุขเราไปดูทุกคลิปเลยนะครับเรารู้สึกว่าเราได้ยิ้มตามแล้วก็ไม่เครียดนะครับเรารู้สึกว่านี่แหละทำไมเหตุผลเนาะที่คนอยากจะดูบอสโจเพราะว่าโลโก้เนี่ยของบอสโจก็คือความเฮฮาพาเสดิร์ดแล้วก็ ดูแล้วก็ยิ้มตามมีความสุขครับทุกคนยิ่งคือเป็นการขายสินค้าแต่เราดูแล้วมันมีความสุขอะครับทุกคนเนี่ยเขาทำยังไงให้มันได้แบบนี้อ่าอิมก็ยังรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ยากนะครับทุกคนกับการที่จะแบบว่าอ่า tie-in สินค้าแล้วก็ทำให้คนสนใจสินค้าเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ เป็นอะไรที่ยากมากสปอนเซอร์รักนะครับสำหรับบอสโจยมนินทร์เนาะคนดูเป็นล้านและคลิปนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะกำลังทะลุอ่าสองล้านวิวแล้วนะสำหรับคลิปของบอสโจที่ที่ทานแบบสปอนเซอร์กับอุ๋งอิงอ่ะ สุดยอดมากครับสุดยอดมากปรบมือเลยเจ้าพ่อคอนเทนต์ของจริงนะครับสำหรับบอสโจยมนินทร์แล้วก็เร็วๆนี้เขามีเปิดคอร์สสอนนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับทุกคนเป็นคอร์สสอนออนไลน์ เจ โอ ทู ครับทุกคนใครที่อยากจะไปเป็นลูกศิษย์พ่อโจนะครับน่าจะเปิด อี พี สอง เท่านั้นเพราะว่าตอนนี้คือบอสโจคือเปิดแล้วก็จะแบบยาวเลยต่อไปก็ต้องไปดูแลวงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้โอกาสตรงนี้รีบเลยครับทุกคนอุ้มอิ่มเชื่อเลยว่าทุกคนเข้าไปแล้วเนี่ยได้อะไรเยอะแยะมากมายกลับมาแน่นอนมาต่อยอดกับอาชีพของตัวเองได้แน่นอนและที่สำคัญก็คือคุณจะได้เป็นยูทูบเบอร์ที่สามารถไปถ่ายสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ นี่แหละคือสิ่งสำคัญเลยครับทุกคนก็คือคุณจะได้คอนเทนต์ตรงนั้นด้วย แล้วก็จะได้ความรู้จากบอสโจที่ไม่มีในวิชาเรียนจริงๆ อุ้มอิมสัมผัสมาแล้วครับทุกคนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้นะครับ ก็เชิญชวนทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะไปสมัครได้เลยครับทุกคนที่ Facebook บอสโจนะครับหนุ่มโจยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงทักไปได้เลย หรือทักไปที่แฟนเพจใหญ่ของเขาได้เลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้อะไรดีๆ กลับมาแน่นอนสำหรับอุ้มอิมดีใจมากๆ ที่ได้ใช้นามสกุล Jo One Official เพราะว่าหนึ่งเลยเราเป็นเหมือนเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกเนาะทุกคนแต่วันที่ ยี่สิบสาม นี้แอบเสียดายเพราะว่าอุ้มอิมอยากจะไปมากๆ แต่ว่าติดงานอยู่ที่ชลบุรีเนาะทุกคนคือเนี่ยอย่างอุ้มอิมอะเอามาต่อยอดกับกับงานของตัวเองได้เลย อย่างอุ้มอิมก็คือรับงานแบบว่าเกี่ยวกับเป็นแบบเหมือนกับเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบไปไลฟ์ให้เชิญชวนให้คนไปเที่ยวงานเนี่ยอุ้มอิมก็ได้รับงานตรงนี้ แล้วก็ไปได้ความรู้จากบอสโจ แล้วก็ไปต่อยอดกับงานที่ตัวเองได้รับครับทุกคนเนี่ยอย่างอุ้มอิมก็จะไปต่อยอดในการไลฟ์นะครับว่าทำยังไงให้คนที่ต้องมาสนใจเรามาฟังเรา แล้วก็มาเที่ยวงานที่เรากำลังจะไปนะครับทุกคนที่เรากำลังจะไปโปรโมทและเป็นงานแรก ที่อุ้มอิมได้รับงานแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนคือกระทรวงกระทรวงกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาโทรมาหาเองเลยว่าอยากได้เราไปครับทุกคนแล้วเขาก็จะเชิญแต่คนที่แบบดังๆไปด้วย และเราก็ยังไม่คิดเลยว่าตัวเองดังนะปัจจุบันนี้ครับทุกคนก็คิดว่าก็คงแบบเขาก็อาจจะแบบว่าเห็นตามสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งงานที่อิ่มภูมิใจมากๆครับเนาะก็ถึงไม่ได้ไปเดี๋ยวเราจะสนับสนุนอาจจะเป็นเครื่องดื่มอาหารอะไรก็ว่ากันไปนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็ฝากทุกคนด้วย อยากให้ทุกคนได้ไปลองจริงเป็นลูกศิษย์พ่อโจครับและ โอ้โห ต้องบอกว่าค่าคอร์สไม่แพงไม่แพงเลยครับทุกคนคุ้มมากๆ และบอสโจคือไม่กักความรู้เลยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ